แก่มันตัวหนักจังวะเนี่ย
มันเป็นอัมพาตไปแล้ว
แต่ให้พี่คิวรู้ไม่ได้แล้วนะเว้ยว่าเราเอาของพ่อมาทิ้งเนี่ย
ที่พ่อเขาเป็นแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าช่วยพวกแกสองคนไม่ให้ถูกรถชนในวันนั้นไงที่พูดออกมาเนี่ยมีจิตสำนึกบ้างปะถ้าแกหาเมียดีได้แค่นี้แกอยู่เป็นโสดดีกว่าถ้าเลิกได้ก็เลิกเลยนะ
พ่อ
พ่อ พ่อขยับตัวได้แล้วเหรอครับ
พ่อ พ่อเป็นอะไรไหมคะ เจ็บตรงไหนไหมคะ เดี๋ยวหนูพาพ่อไปโรงพยาบาล
ไม่ต้องหรอก จริงๆอะพ่อรู้สึกตัวมานานแล้วล่ะ แต่ที่พ่อแกล้งเป็นอัมพาตเนี่ยนะ ก็เพราะพ่ออยากจะ รู้ว่าพบกับดาวอะ มีความรู้สึกยังไง กับสิ่งที่พ่อ ได้เสียสละไป แต่พบกับดาวอะ กับหยิกพ่อทุบตีพ่อทารุณพ่อ พ่อ ผิดหวังในตัวเขาจริงๆ
อีภพ อีน้องเลว ทำกับพ่ออย่างนี้ได้ไงวะ
นี่คิดไม่ถึงเลยนะคะ ว่าพบกับดาวจะทำพ่อได้ถึงขนาดนี้ จิตใจพวกเขาอำมหิตมาก
พ่อครับ ผมขอโทษนะครับพ่อที่พาพ่อมาเจอเรื่องแย่ๆแบบนี้ พ่อย้ายไปอยู่กับผมในเมืองนะครับ ผมสัญญาว่าผมจะดูแลพ่อให้ดีที่สุด
ใช่ค่ะพ่อ พ่อย้ายไปอยู่กับพวกเราเถอะนะคะ
ขอบใจลูกมากนะ ที่เป็นห่วงพ่อ
เฮ้ย
เฮ้ย
พ่อรู้สึกตัวแล้วเหรอ
นี่ พ่อรู้สึกตัวตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะทำไมเราสองคนไม่เห็นรู้เรื่องเลยอ่ะ
พบดาว การกตัญญูกับพ่อแม่เนี่ย เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนควรจะมี พ่อเขาอุตส่าห์ เสียสละตัวเองเพื่อชีวิตพวกแกสองคน นี่พวกแกสองคนไม่เคยเห็นค่าพ่อเลยเหรอ
ถ้าพ่อไม่เสียสละในวันนั้น พวกแกสองคนจะมายืนหน้าสอนหลอนแบบนี้อยู่ ป่านนี้กลายเป็นศพเผาไปแล้วมั้ง ผม พี่ผิดหวังในตัวแกมากเลยนะ ถ้าแกหาเมียดีได้แค่นี้ แกอยู่เป็นโสดดีกว่า เมียไม่ได้ทำให้ชีวิตแกดีขึ้นเลยแถมยังทำให้แกเนี่ยเป็นลูกอกตัญญูเป็นคนใจดำแบบนี้ ถ้าเลิกได้ก็เลิกเลยนะเมียที่ดีเนี่ย ควรพาแต่ทำแต่เรื่องดีๆ ไม่ใช่ทำเรื่องเลวๆแบบนี้ และต่อจากนี้ต่อไป พี่จะพาพ่อไปอยู่ด้วย และแกก็จำไว้เลย คนที่ทำบาปกับพระในบ้าน ไม่มีทางเจริญหรอก ชีวิตแก มีแต่จะตกต่ำเรื่อยๆ จนแกไม่เหลืออะไร
ไปกันเถอะค่ะพ่อ
คิว
พ็อป
ไม่ต้องพูดเลยดาว คุณมันตัวกันละกินีอ่ะ เราสองคนเลิกกันเถอะ
พ็อปไม่นะพ็อป